กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดทำโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง เพื่อปรับโครงสร้างการผลิตในภาคการเกษตรในระดับพื้นที่อย่างแท้จริง โดยส่งเสริมให้เกษตรกรและสถาบันเกษตรกรในพื้นที่ สามารถวิเคราะห์ศักยภาพและโอกาส วางแผนการผลิตที่เชื่อมโยงกับความต้องการของตลาด มีตลาดรองรับที่ชัดเจน เพื่อจัดทำแผนธุรกิจเกษตรรายสินค้าในการเข้าถึงแหล่งทุนจากสถาบันการเงิน ตลอดจนเข้าถึงนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่จำเป็น การทำการเกษตรที่ได้มาตรฐานเพื่อยกระดับการผลิตของตนเอง และเพื่อให้มีฐานข้อมูลกิจกรรมการทำการเกษตรที่มีความเป็นปัจจุบันทุกเวลา ใช้ประกอบวิเคราะห์ประมวลผลประกอบการตัดสินใจในการกำหนดนโยบายบริหารจัดการและการให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆ โดยการดำเนินการทั้งหมดนี้มีการสร้างกลไกการบริหารงาน และการมีส่วนร่วมตั้งแต่ในระดับพื้นที่และส่วนกลางในการขับเคลื่อนและพัฒนาภาคการเกษตรให้บรรลุเป้าหมายตามยุทธศาสตร์ชาติต่อไป สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดปราจีนบุรี ร่วมกับคณะทำงานขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรอำเภอศรีมหาโพธิ์ดำเนินการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยดำเนินการพิจารณาคัดเลือกหมู่บ้านและสินค้าเกษตรเป้าหมาย เพื่อเข้าร่วมโครงการที่มีศักยภาพ รวมไปถึงการคัดเลือกอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน หมู่บ้านที่ได้รับการคัดเลือกคือ บ้านนาหมู่ที่สาม ตำบลบ้านทาม อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี มีพื้นที่ประมาณ สองพันแปดร้อย ไร่ จำนวนประชากรรวมทั้งสิ้น ห้าร้อยสี่ ราย แยกเป็นชาย สองร้อยห้าสิบหก ราย หญิง สองร้อยสี่สิบแปด ราย ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีทั้งทำนา ทำสวน เลี้ยงสัตว์ ทำไร่ ประมง และรับราชการ ทำงานประจำ สินค้าเกษตรที่เข้าร่วมโครงการคือ สมุนไพร ฟ้าทลายโจร เสลดพังพร ดอกอัญชัน เพชรสังฆา และหญ้าหนวดแมว มีการคัดเลือกอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านเข้าร่วมโครงการจำนวนหนึ่งราย ด้านพืช คือ นางสาวชนิสรา บุญนาค เกษตรกรบ้านนามีการรวมกลุ่มกันจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนพืชสมุนไพร ตำบลบ้านทาม จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีสมาชิก สิบ ราย พื้นที่ ยี่สิบห้า ไร่ โดยมีนางชลพัฒน์บางไผ่เป็นประธานกลุ่ม รวมตัวกันปลูกพืชสมุนไพร ได้แก่ ฟ้าทลายโจร เสลดพังพร ดอกอัญชัน เพชรสังฆาต และหญ้าหนวดแมว อีกทั้งยังมีความได้เปรียบในการจำหน่ายผลผลิต เนื่องจากทำ เอ็ม โอ ยู ไว้กับมูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร ส่งผลให้มีช่องทางการตลาดที่แน่นอน เมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดปราจีนบุรี ร่วมกับคณะทำงานขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรอำเภอศรีมหาโพธิ์ คณะกรรมการหมู่บ้านอาสาสมัครเกษตร รวมทั้งเกษตรกรได้ร่วมกันประชุมระดมความคิดเห็น วิเคราะห์ศักยภาพของหมู่บ้าน ประเด็นปัญหาความต้องการแนวทางการแก้ไข และทบทวนแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน ซึ่งจากการประชุมดังกล่าว เกษตรกรได้สะท้อนปัญหาความต้องการด้านการเกษตร และหน่วยงานได้เสนอแนวทางการแก้ไข จากการประชุมเพื่อระดมความคิดเห็นเพื่อขับเคลื่อนสินค้าเกษตรระดับหมู่บ้าน ให้มีมูลค่าสูงขึ้น โดยการยกระดับคุณภาพมาตรฐานสินค้าเกษตร การลดต้นทุนการผลิต และการจัดการช่องทางการตลาด เพื่อสร้างความมั่นคงทางรายได้ และความยั่งยืนให้แก่เกษตรกรต่อไป
เป็นจอบเสียมเป็นเข็มทิศไปยังทิศตะวันตื่นจะมั่นคงจะมั่งคั่งจะยั่งยืนพี่น้องไทยจะอยู่ยั่งยืนยง สืบไป สืบไป ด้วยเกษตรวิถีใหม่ เราจะมีชีวิตใหม่ ที่มันคงมั่งคั่งยั่งยืน